ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผมซุปเปอร์กูลครับผม พบกันอีกคือเก่าครับ จากช่อง koolkool chanel นะครับผม ครับผมมื้อนี้พาทุกคนมาเที่ยวเมืองมุกดาหารครับ มุกดาหาร ติดแม่น้ำโขงนะครับ ติดเขตสปป.ลาวนะครับ สะพานมิตรภาพนะครับ ไทยลาวนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งสปป.ลาวก็จะเป็น สวรรณเขตครับเมืองสวรรณเขตของสปป.ลาวนะครับ ผมสิพาทุกคนมาเบิ่งแถวริมฝั่งโขงนะครับ ริมฝั่งโขงว่าบรรยากาศมันสิสวยงามปานใดนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวครับมื้อนี้ เอามาเที่ยว เมืองมุกดาหารครับ ครับทุกคนครับนี่ก็คือบริเวณ ริมฝั่งโขงนะครับผม แถบจังหวัดมุกดาหารของเฮานะครับผม จังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่าตรงนั้นก็คือจะเป็นสะพานนะครับมิตรภาพไทยลาวนะครับ ข้ามไปฝั่งคุณก็จะเป็น เมือง สวรรณเขตครับของสปป.ลาวตอนนี้ผมอยู่ยืนอยู่ริมฝั่งโขงนะครับ ลมแห้งครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ลมแห้ง อากาศเย็นครับหนาว ครับ ฝั่งคุณก็คือสะพาน ข้ามแม่น้ำโขงนะครับผม อ่า ข้ามไปเมืองสวรรณเขตของสปป.ลาวนะครับผม ฝั่งคุณก็มีสิ่งปลูกสร้าง หลายอย่างอยู่ครับฝั่ง หลาย ที่ผมยืนอยู่ริมโขงนะครับเมือง มุกดาหารเมือง ริมฝั่งโขงนะครับ จังหวัดมุกดาหารครับผม สวยงามครับบรรยากาศโอ้ลมแห้งครับลมเย็น เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงหน้าหนาวนะครับมันก็เลยลมมันแห้งแน่ ครับบรรยากาศอ่าฝั่งตอนนี้ผมยืนอยู่ฝั่งมุกดาหารนะครับฝั่งไทยนะครับ สะพาน งามครับข้ามไปฝั่งสวรรณเขตฝั่งพุทธ บรรยากาศสวยงาม เดี๋ยวผมติดถ่ายมุมสูงๆ ผ่านมา ผ่านไปก็แวะเที่ยว ที่เมือง มุกดาหารครับ ข้ามไปเที่ยวฝั่งสปป.ลาวก็ได้นะครับ สะพานข้าม แม่น้ำโขงนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาว ครับผม ผมทุกคนครับตอนนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมพาเที่ยว ยืนอยู่ฝั่ง สะพานมิตรภาพ ร่มแห้งครับเพราะว่าช่วงก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับริมฝั่งโขงครับผมก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนี่ย ซุปเปอร์ koolkool chanel ครับสวัสดีครับ